สวัสดีครับ นี่มากินก้อยครับมื้อนี้สิกินก้อย แซ่บๆนะครับแซ่บๆก้อย ซื้อมาจากร้านโรเอ็ดครับผม ผักก็มีครับนี่ผักก็มีสุดยอดครับ เนี่ยสดๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนครับ อืม ข้าวเหนียวแซ่บ ข้าวเหนียว อืมคำยังไง อืม อืม บุรุษครับ อืม จดจังไง ลองคอครับลองคอ อืม เดี๋ยวมี ถั่ว ข้าวเหนียวจัดคำไงครับ อืม เดี๋ยวมื้อเรากินครับ โดนๆจะกินก้อย ช่วงโควิดไม่ค่อยได้กินเพราะอย่าง มัน แบบดิบๆเนาะครับก็บ่กล้ากินปานใดแต่นี่โควิดโอ้โห เบิดบ้านเบิดเมืองแล้ว กินได้ไหมเรื่องงานไม่มีจบ อือหือ อืม อืม เนี่ยพี่น้อง มันดูโรงงาน ข้าวเหนียวตุ้ย ไปซื้อมาจากร้านลาบร้อยเอ็ดครับ ทางลัดซอยทางลัดครับผม อืม อืม เลิกงานไม่มี จัดครับจัด จัดเลยครับ เดี๋ยวลองการเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกหลายอย่างอยู่ครับ ตรงนี้ เอาแค่กินข้าวแลงก่อน <laughs> แค่กินข้าวแลงก่อน โอ้แซ่บ เนี่ยแตกเลย เจอลูกโดด ลูกโดดสองอัน อือหือ โอ้ สุดยอดทอด อีกจวดครับเหนียวตุ้ยคำใหญ่ อืม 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 เพราะว่า มันต้องขาดเชื้อเบิดครอบครัวไปหมดแล้วครับ ติดกันหมดแล้วโควิดในฟ้าก็ติดกันหมดแล้ว เหลือผู้เดียวแม่ก่อชีวิต ยังเหลืออยู่ครับ ขาเชื้อ เรื่อยๆตรวจ เอ ที เค เรื่อยๆจะ หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงคน ที่ว่าคุมเสี่ยงสูง นะครับ การกินเหล้าก็เฮาก็มีแก้วตัวเองพกไปน้ำแน่หรือว่ากินแยกไม่กินผู้เดียว ครับ จะได้กินแบบแก้ววน ต้องหลีกเลี่ยงโควิดได้ นะครับ เว้ยคำนี้ อืม โอ้ย อืม รอดรอด มันจับอยู่นี่ พี่อยากกินจวด ก็เราขาโควิดขาเชื้ออยู่โรงงานฉีดแอลกอฮอล์ อยู่บ้านฉีดแอลกอฮอล์ใส่แมสนอนแยกห้องกันนอน ฆ่าเชื้อจบ โอ้สุดละ คำเยตุยครับเนี่ย อืม อืม ดูครับ อืม ความสุข หลังเลิกงานมาเป็นเสือครับ อืมข้าวเหนียวเต็มมือ ก็เลยไปรอศูนย์ยิ่งกระป๋อม <laughs> นะครับ คำเย่คำเย่ อืม อืม ก็ครับ จังไดก็ ฝาก ติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องมันบริสงฆ์นะครับ กด subscribe กด แชร์กดไลค์กดยังไงนะครับเด้อยังไงกดกระลูกกระดิ่งนะ subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ